ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาติดตามและก็อัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่ 11 เดือนพฤศจิกายนรอบนี้มาแบบเร่งด่วนอีกแล้วครับเพราะมีคลิปล่าสุดออกมากับทหารเขมรนั้นที่หันปืนจ่อทหารพรานไทยเราในการเจรจากับบริเวณแนวรั้วลวดหนามครับซึ่งก็ไม่รู้พิกัดนะโดยบางส่วนของคลิปนี้ครับผมก็ได้นำเสนอออกไปแล้วกับคลิปที่ผ่านมาครับแต่ว่าในส่วนของการปะทะคารมกันแบบนี้ยังไม่มีเลยซึ่งเดี๋ยวเราไปรับชมกันก่อน
ต่อปืนใส่กูงี้เหรอ เฮ้ยมึงต่อปืนอ่ะ
ជាមួយ តម្រង់ ភ្លើងដាក់គ្នាចេះទេ
มึงต่อปืนใส่กูทำไม
ធ្វើ មិនត្រូវ
ฮะ จ่อทำไมกูจ่อเหรอ กูจ่อปืนใส่มึงเหรอ ฮะจ่อเหรอ
ធ្វើមិនត្រូវចង់ភ្លើងដាក់គ្នាចេះ។
ตีกับมึงเลยเดียว เฮ้ยตรงนี้กูเดินตลอด พูดมาก
อย่างที่ทุกท่านได้เห็นกันเลยนะครับทหารเขมรนั้นรู้สึกว่าจะห้าวเป็นพิเศษครับมีการหันกระบอกปืนมาฝั่งทหารไทยเราเนี่ยซึ่งพี่พรานเราก็ไม่ได้กังวลและก็ไม่ได้กลัวแต่อย่างใดนะครับก็ตะคอกเสียงไปก่อนที่ทหารเขมรจะมีการวางอาวุธลงดูแล้วก็น่าจะเป็นหัวหน้าหน่วยเลยครับที่มีการห้ามปรามและก็ถอยร่นออกไปโดยเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดปล่อยไว้คงจะมีการเกิดขึ้นซ้ำๆเพราะเขมรเองเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาแพ้เราเหมือนกันกับการปะทะรอบที่ผ่านมาซึ่งก็ยังมีอัปเดตอีกเรื่องนึงครับการเขมรเนี่ยมีการระบุว่ากำลังเตรียมการศึกนะครับเป็นคลิปที่รวมพลในวันที่ 11 ก็คือวันนี้นี่เองพร้อมกับคนเขมรบางส่วนนะครับเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะก็เริ่มทยอยลงคลิปในการอพยพออกจากพื้นที่ใกล้กับปราสาทตาควายอันนี้ก็เป็นการอัปเดตทางภาพและก็คลิปออกมานะครับจากทางฝากฝั่งของเขมรเองโดยเรามาเข้าเรื่องเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าครับกับกรณีล่าสุดตามแนวชายแดนนะครับซึ่งก็มีไฟเขียวออกมาแล้วกับการปฏิบัติการทางทหารเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยของเราแล้วไทยเราก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าการวางทุ่นระเบิดนั้นเป็นการละเมิดอธิปไตยซึ่งก็สั่ง7จังหวัดนั้นเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดได้แก่อุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีและก็จังหวัดตราดเป็นการเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดนะครับอาจจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นก็เป็นได้โดยก็เป็นการประชุมของสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.ได้มีการสรุปไฟเขียวออกมากับที่ประชุมมติที่ประชุมเองโดยมีทั้งหมด4ข้อนะครับข้อแรกก็คือระงับ Joint Declaration ก็เป็นระงับสันติภาพทุกอย่างที่เคยตกลงกับเขมรไว้ก่อนรวมไปถึงข้อที่2ครับยุติการส่งเชลยศึกและกระทรวงการต่างประเทศนั้นดำเนินการประท้วงเป็นลายลักษณ์อักษรครับและก็การเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่อธิปไตยของไทยเรานั้นเราดำเนินการอยู่ฝ่ายเดียวเพราะเป็นความปลอดภัยของประชาชนและก็จะส่งหนังสือชี้แจงไปยังสหรัฐอเมริกาและก็มาเลเซียซึ่งเรายังมีเงื่อนไขที่ให้กัมพูชาเนี่ยกลับลำมาอีกข้อหนึ่งก็คือถ้าเกิดจะให้ปฏิบัติตามสัญญาสันติภาพเนี่ยแล้วก็กลับสู่แนวทางที่ควรจะเป็นก็คือกัมพูชานั้นต้องแสดงความรับผิดชอบและก็ต้องยอมรับว่า พวกเขานั่นแหละเป็นคนวางกับระเบิด และข้อสุดท้ายที่เราลงมติเป็นเอกฉันท์นะครับก็คือไฟเขียวปฏิบัติการทางทหาร และก็ตามกฎการใช้กำลังเพื่อปกป้องอธิปไตยดินแดนของไทยเราแบบ 100% เนี่ยอันนี้ก็เป็นการตอบโต้ของไทยเราที่แข็งกร้าวขึ้นมามากขึ้นนะครับเรียกว่ายุติสัญญาสันติภาพเลย แล้วก็ยังมีเรื่องราวของกองทัพบกเองครับล่าสุดก็มีการตอบโต้เขมรอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันเกี่ยวกับทุ่นระเบิด ที่ก่อนหน้านี้เขมรบอกว่ามันเป็นทุ่นระเบิดเก่าตั้งแต่ปี 70 ปี 80 ซึ่งก็เหมือนแถแบบโอ้โหสีข้างถลอกเพราะว่าในปี 70 ปี 80 นั้นไม่ได้มีทุ่นระเบิด PMN2 เลยนะครับเป็นทุ่นระเบิดเหมือนฝักข้าวโพดอยู่ ซึ่งรอบนี้ครับบกของเราก็โต้แบบขาดใจเหมือนกันนะครับบอกว่าไม่ใช่ระเบิดตกค้างจากสงครามในอดีต แต่ว่ามันเป็นทุ่นระเบิดใหม่ ก็เป็นหลังจากที่เราได้มีมติระงับดำเนินการทุกข้อตกลงกับเขมรนั่นแหละครับซึ่งก็ออกมาตอบโต้ทันทีครับและยืนยันว่าทุ่นระเบิดนั้นเป็นทุ่นระเบิดที่ใหม่ของกัมพูชา เพราะจากการตรวจพิสูจน์หลักฐานยืนยันชัดเจนนะครับว่าเป็นการลักลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดในพื้นที่เขตแดนไทย และก็ยังมีการตรวจพบทุ่นระเบิดอีกจำนวน3ทุ่นในบริเวณใกล้เคียงห่างประมาณ1 เมตร โดยการกระทำดังกล่าวครับก็แสดงให้เห็นว่ากัมพูชานั้นขาดความจริงใจในการปฏิบัติตามข้อตกลงที่ได้ลงนามร่วมกันเอาไว้ และก็ละเมิดอนุสัญญาออตตาวาส่งผลให้กระบวนการขับเคลื่อนสันติภาพระหว่างประเทศเนี่ยต้องยุติกลางคันลง และกองทัพบกเองครับก็ยืนยันในความพร้อมของกำลังพลและก็ยุทโธปกรณ์ในการปกป้องแผ่นดินไทยของเรา เพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ในการป้องกันตัวเอง จากการกระทำที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราแถลงการออกมานะครับก็ไม่เป็นธรรมจริงๆแหละเพราะถ้าเกิดเป็นธรรมแล้วเราคงไม่เหยียบกับระเบิดแบบนี้นะครับเขมรไม่ต้องมายืนหัวเราะเราไม่ต้องเอาปืนเนี่ยมาจ่อทหารพรานไทยเรากับการเจรจากันบริเวณแนวรั้วลวดหนามและก็ยังไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะครับยังมีเรื่องราวถัดมารายงานเพิ่มเติมครับแม่ทัพภาคที่2เองก็มีการลงพื้นที่ตรวจบริเวณจุดเกิดเหตุที่ทหารไทยเราเนี่ยเหยียบกับระเบิดครับก็เป็นห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองแล้วเป็นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเลยนะครับกับพลโทวิรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่2เองพร้อมกับคณะครับได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่เขมรมีการวางกับระเบิดเอาไว้โดยก็ได้มีการสั่งการแบบเร่งด่วนเลยครับให้หน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดนั้นเข้าพื้นที่เพื่อเก็บกู้ของที่เหลือพร้อมกับเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุดนะครับและก็ดูแลรักษาผู้บาดเจ็บเนี่ยอย่างเต็มความสามารถทางด้านการแพทย์เอ่ยและก็ด้านสวัสดิการเอ่ยซึ่งก็ยังเน้นย้ำออกมานะครับว่าชีวิตของกำลังพลทุกนายเนี่ยมีค่าเหนือสิ่งอื่นใดครับทุกภารกิจต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรกคือเท่าที่ดูเนี่ยตอนนี้ทางฝ่ายความมั่นคงของไทยเราก็มาทางเดียวกันหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพภาคที่2เอ่ยหรือแม้แต่ทางฝั่งกลาโหมรัฐบาลไทยเราเองนะครับก็บอกว่าในการคุย GBC เนี่ยเราไม่คุยกับเขมรแล้วนะครับเราเลิกคุยกับเขมรทันทีซึ่งก็ให้เป็นกระบวนการของกระทรวงการต่างประเทศแทนและก็ ให้มั่นใจได้เลยนะครับว่าเรื่องปฏิบัติการทางทหารและก็อาวุธหนักอาจจะเกิดขึ้นแต่ว่าขอไม่เปิดเผยในรายละเอียดซึ่งตอนนี้ครับเขมรก็มีการตอบรับเพียงแค่4พื้นที่นำร่องเท่านั้นยังเหลืออีก1พื้นที่นะที่มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งเขมรยังไม่มั่นใจและก็ยังไม่ตอบรับเลยและยังชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งครับถ้าเกิดว่าเขมรนั้นมีการบุกเข้ามารื้อถอนลวดหนามเข้ามาวางระเบิดในเขตแดนไทยเราเนี่ยทางกลาโหมก็บอกว่าเรามีกฎการใช้กำลังอยู่แล้วนะครับถ้าเขมรเข้ามาทำอะไรก็จะมีการยิงเตือนด้วยอาวุธเบาก่อนหรือว่าอาวุธหนักแต่ว่าจะขอสงวนในเรื่องนี้นะครับให้เป็นเรื่องของกองทัพไปในการดำเนินการและก็ย้ำชัดเจนว่าจะไม่มีการเจรจาในส่วนของกระทรวงกลาโหมเลยโดยเฉพาะการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือว่า GBC แต่จะให้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยพูดคุยกับเขมรแทนก็เป็นสิ่งที่เราตอบโต้เขมรถือว่าในทางการทูตและก็ทางต่างประเทศนานาชาตินะครับเขมรเนี่ยก็ถูกมองไปว่าเฮ้ยคุณเป็นคนวางระเบิดหรือเปล่าเนี่ยผมเชื่อแหละว่าต่างประเทศเนี่ยอาจจะเชื่อยากหน่อยแต่หลักฐานที่เรามีมันชัดเจนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของทุ่นระเบิดใหม่เนี่ยฮุนเซนบอกว่าปี 7080 มันไม่เป็นแบบนั้นอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่ไม่พอใจอีกเรื่องนึงก็กลับมาอีกแล้วนะครับล่าสุดนั้นนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดแล้วก็กล่าวในวันนี้ครับว่าได้มอบหมายให้พลนิซัมจาฟาผู้บัญชาการทหารสูงสุดของมาเลเซียครับเข้าไปดำเนินการจัดการเจรจาครั้งใหม่หลังจากไทยเราได้ระงับสัญญาสันติภาพกับกัมพูชาเมื่อวานนี้มาเลเซียครับจะส่งการเจรจามาให้กับไทยอีกแล้วโดยผมเองเนี่ยยังคิดไม่ออกเลยครับว่าจะมีการเจรจากันยังไงเพราะว่าเราสูญเสียอวัยวะไปแล้วเนี่ยเขมรจะรับผิดชอบยังไงถ้าเกิดให้มาขอโทษแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่แฟร์กับไทยเราอีกนะครับแล้วถ้าเกิดเขมรทำอีกรอบนึงมีอีกหลายรอบเนี่ยก็จะไม่มาขอโทษแบบนี้ตลอดไปเลยเหรอเราต้องมีมาตรการตอบโต้เพื่อที่จะให้เขมรนั้นไม่สามารถกล้าทำอะไรแบบนี้อีกก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับในการปะทะกันครั้งที่แล้วเนี่ยมันยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วด่านเขมรหรือว่ากองทัพเขมรก็ยังคิดว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้แพ้ไทยเรานะครับยังสามารถตอบโต้ยังสามารถประจันหน้ากันได้นี่แหละน่าจะเป็นเหตุผลหลักเลยเหมือนการปะทะกันเนี่ยไม่มีใครแพ้แล้วก็ไม่มีใครชนะก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าตึงเครียดอยู่แบบนี้อยู่ยังไงอนาคตเนี่ยคงจะหนีไม่พ้นอย่างแน่นอนนะครับก็ให้กำลังใจพี่น้องแนวชายแดนไทยเราทุกคนด้วยนะครับรวมถึงการจะพูดกับเขมรจะพร่ำกับเขมรเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากอยู่แล้วเอาล่ะมาอัปเดตกันอีกพื้นที่หนึ่งกันบ้างครับพูดถึงกองทัพภาคที่2กันเนี่ยมาพูดถึงทัพภาค1กันล่าสุดเลยครับก็ออกมาเปิดเผยผลการปฏิบัติเคลียร์ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองจานก็สามารถตรวจพบทุ่นระเบิดทั้งหมด7ลูกกับวันที่11พฤศจิกายนนี้วันเดียวนะครับตรวจพบไป7ลูกซึ่งบ้านหนองจานกองทัพภาคที่1เนี่ยแหละครับถึงจะเป็นทุ่นระเบิดเก่าเพราะเขมรเหมือนจะไม่กล้ามาวางใหม่ส่วนใหญ่จะพบเป็น PMN อย่างเดียวนะครับจำนวน5ลูกแล้วก็มีทุ่นชนิด PMD 6M เนี่ยจำนวน1ลูกส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่นระเบิดเก่าแบบเก่ามากๆนะครับในยุคสงครามเขมรแดงเลยแต่ว่าในพื้นที่กองทัพภาคที่2นั้นเป็นทุ่นระเบิดใหม่โดยชัดเจนที่เขมรนั้นนำกลับมาวางแล้วตีมึนหน้าด้านหน้ามึนด้วยนะครับก็เดี๋ยวยังไง รอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องด่านไทยแนวหน้านะครับรวมถึงพี่น้องชาวไทยเราที่อยู่แนวชายแดนดูแล้วเขมรเหมือนจะสร้างสถานการณ์อีกรอบหนึ่งก็คือสั่งอพยพในพื้นที่บริเวณตาควายจากที่มีคลิปแล้วก็ภาพออกมานะครับยังไงรออัปเดตติดตามเฝ้าระวังกันไว้ได้และในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ประเทศไทยนี่ เหี้ยลวดน้ำเขาใหญ่มึงดูโอ้เท่าหินมอยนี่
លួតធំទុយក្រៅដាក់ទៅនោះនេះដាក់នេះអត់មាន
ตีมือหอนขึ้นอะไรวะดาวดำมันสวยเว้ย ตีเอาสมออกกู
បាន
ហឹម
ចេះហើយ
น่ากลัวจังเลย ต้องถอยนี่ต่อปืนใส่กูงี้เหรอ เฮ้ยมึงต่อปืนอ่ะ
គេមួយ តម្រង់ ភ្លើងដាក់គ្នាចេះទេ
มึงต่อปืนใส่กูทำไม
ធ្វើ មិនត្រូវ
ฮะ จ่อทำไมกูจ่อเหรอ กูจ่อปืนใส่มึงเหรอ
វាយអ្នក វាយបាត់មកវិញ
ฮะ จ่อเหรอ
ធ្វើមិនត្រូវចង់ភ្លើងដាក់គ្នាចេះ
ตีกับมึงเลยเดี๋ยว
ថ្ងៃដាក់នៅនោះបងថ្ងៃឬបង
เฮ้ยตรงนี้กูเดินตลอด
អត់
พูดมาก
ហ៎ហ៎។